5สัญญาณอันตรายโลคหลอดเลือดสมองที่คุณต้องรู้วันนี้หลังจากฟังคลิปนี้จบคุณจะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยแต่อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Hettyfish เพจ e h ด t t y f i s บายพ่ปราเพจคุณครูพี่ปรายูทูบเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆพี่พี่ปราจะลงให้ทุกวันเรามาฟังกันเลย5สัญญาณอันตรายของโรคหลอดเลือดสมองมีอะไรบ้างก่อนอื่นพิปราอยากจะบอกเลย ภาวะสมองขาดเลือดที่มีเนื้อสมองตายมักเกิดจากการขาดเลือดแล้วซีเย็นไปเลี้ยงโดยทั่วไปเกิดจากการอุดตันของหลอดเลือดแดงในสมองหรือหลอดเลือดแดงคาร์ดิคซึ่งทําไมหรือเป็นหลอดเลือดแดงบริเวณคอที่นําเลือดไปเลี้ยงสมองภาวะสมองขาดเลือดบอกเลยมักเกิดจากหลอดเลือดสมองตีบอิชมิสต roke หรือภาวะหลอดเลือดสมองแตกฮิมโรจิกจสต roke ซึ่งเกิดจากการที่ผนังหลอดเลือดแตก ทำให้มีเลือดข้างในสมองประมาณหนึ่งในสามของผู้ป่วยจะเกิดอาการภาวะสมองขันเลือดชั่วคราวนัำมากนลักษณะดังกล่าวเป็นเวลาสั้นๆเกิดขึ้นเมื่อเลือดแล้อสิเ็นไหลเวียนลดลงชั่วคราวภาวะสมองขาดเลือดชั่วคราวมีอาการเกิดขึ้นตั้งแต่2ถึง3นาทีถึงเป็นชั่วโมง เป็นสัญญาณเตือนบอกถึงความเสี่ยงในการเกิดภาวะสมองขาดเลือดเพิ่มขึ้นในอนาคตแล้วคราวนี้ปัจจัยอะไรล่ะพี่ปาที่จะทําให้เกิดภาวะโรคสมองขาดเลือดพี่ปรามีคําตอบมาฟังเลยสำหรับปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองมีดังต่อไปนี้คือ 1. โรคความดันโลหิตสูงเป็นปัจจัยเสี่ยงที่เรียกว่าสําคัญที่สุด 2. ระดับไขมันในเลือดสูงทำให้หลอดเลือด แข็งตัวมีการตีบแคบลงที่สุดทําให้เกิดการอุดตันได้ 3. โรคเบาหวานภาวะที่น้ําตาลในเลือดในช่วงที่งดอาหารสูงมากกว่า120จะมีความเสี่ยงตลอดเลือดตีบมาก 4. โรคหัวใจเช่นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะโรคเกี่ยวกับลิ้นหัวใจ 5. การสุบุหรี่และดื่มสุรา 6. กาดการออกกำลังกายจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองอุดตัน 7. ความอ้วนผู้ที่มีน้ำหนักตัวมากมีโอกาสเป็นเบาหวานและความดันโลหิตสูงหรืออาจเป็นได้ทั้งสองโรค 8. อายุโรคหลอดเลือดสมองมักพบในคนที่อายุมากกว่า65ปีแต่คนที่อายุน้อยกว่านี้ก็มีโอกาสเป็นโรคนี้ได้ 9. ประวัติของคนในครอบครัวถ้าบุคคลในครอบครัวของเรามีโรคหลอดเลือดสมองมาก่อนก็จะเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดภาวะโรคหลอดเลือดสมองได้มากขึ้น สิความเครียดถึงตอนนี้พี่ปราอยากจะให้เราคอยเช็คตรวจเช็คสุขภาพและที่สําคัญคอยสังเกตอาการผิดปกติของโรคหลอดเลือดสมองเรามาดูกันเลย5สัญญาณอันตรายของโรคหลอดเลือดสมองคืออะไรแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งิดีๆท่านอื่นกดติดตามกดถูกใจช่อง y o u t u b h Fish, page, h e t t y f i เพจ a ฮ e t ี t ฟิบายพี่ปราเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีมาฟังกันต่อ5สัญญาณอันตรายโรคอัมพาตมักจะมีอาการเตือนก่อนที่จะเกิดโรคเราต้องรู้เลยว่าหากมีอาการอันใดอันหนึ่งแล้วแม้ว่าขณะนี้จะสบายดีก็ต้องเปิดสาแพทย์อาการที่เกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันเป็นสัญญาณเตือนถึงความเสียหายชั่วคราวที่เกิดขึ้นกับการไหลเวียนของเลือดไปสู่สมอง 1. ตาพร่ามัวมองเห็นภาพสอน 2. อาการชาครึ่งซีกหน้าชาปากเบี้ยวแขนขาอ่อนแรง 3. พูดลำบากฟังเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจอันนี้สำคัญมากถ้าเกิดคนใกล้ตัวเรามีอาการที่พูดลำบากทำเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจรีบสังเกตเลยว่านั่นคืออาการของโรคหลอดเลือดสมอง 4. เวียนศรีรษะบ้านหมุนเดินเซ 5. โปวดศรีรษะอย่างรุนแรงหากมีอาการดังกล่าวข้างตน้นควรนำส่งโรงพยาบาล ตรวจวินิจฉัยภายใน3าชั่วโมงความรุนแรงของโรคมีการแตกต่างกันแยกได้เป็น3ระดับหนึ่งอาการเตือนคือกลุ่มของผู้ที่มีโรคหลอดเลือดสมองแตกหรือตีบตันเป็นหลอดเลือดขนาดเล็กที่ปราโบกเลยยังไม่เกิดการตายของเนื้อสมองในบริเวณนั้นสมองขาดเลือดในช่วงระยะเวลาสั้นๆทำให้เกิดอาการซึ่งอาจจะเป็นนาทีหรือชั่วโมงแต่ไม่เกินย4บสชั่วโมง ลักษณะาการประกอบด้วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงครึ่งซีฉากครึ่งซีใบหน้าจะเห็นมุมปากตกอุมน้ำไว้ในปากไม่ได้อาจคิดอะไรไม่ออกพูดไม่ชัดเป็นต้นหลังจากนั้นอาการของผู้ป่วยจะหายสนิทภายใน24ชั่วโมง 2. อาการปั่นกลางอมาพึกในกลุ่มนี้มีเนื้อสมองถูกทำลายไปแล้วบางส่วนแต่ไม่ทั้งหมดภายหลังการรักษาแล้วอาการอาจจะดีขึ้นภายใน6-12เดือน แต่อาจจะกลับมาไม่เป็นปกติ 3. อาการรุนแรงหลือมาพาดกลุ่มนี้เซลล์สมองถูกทำลายโดยถาวนจะเกิดอาการอ่อนแรงของแขนและขาขยับแขนหรือขาเองไม่ได้สูญเสียการสร่งตัวบอกพูดไม่ได้หรือเป่งเสียงมาจากลำคองไม่ได้กล้ามเนื้อหน้าทำงานไม่เท่ากันซึ่งอาการอาจจะไม่ดีขึ้นเลยทำให้เกิดภาวะทุพพลภาพอย่างถาวรแล้วจะทำอย่างไร การรักษาโรคเกี่ยวกับสมองมันมีความสําคัญเราต้องรู้มาฟังกันเลยการรักษาโรคสมองตีบตันโดยภาวะโรคหลอดเลือดสมองตีบตันสิ่งที่เป็นปัจจัยสําคัญช่วยเกิดความสําเร็จในการรักษาโรคคือการทําให้เซลล์ของสมองยังอยู่รอดให้ได้นานที่สุดพี่ปราบ,บอกเลยถ้าเราสามารถทําให้เลือดไหลเวียนได้ทันเวลาและในระดับที่เพียงพอ ก็สามารถทําให้เนื้อสมองบริเวณนั้นฟื้นตัวได้เร็วส่งผู้ป่วยให้กลับมาได้เป็นปกติซึ่งการรักษานี้เน้นและเน้นเลยว่าต้องทําภายในสามชั่วโมงเพื่อให้ยาละลายลิมเลือดการให้ยานี้ผู้ป่วยควรอยู่ในความดูแลของผู้เชี่ยวชาญด้านสมองทั้งนั้นพี่ปราบอกเลยว่าหลังจากให้ยาแล้วผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองติดตันควรอยู่ในโรงพยาบาลสองถึงสามวันเพื่อดูอาการต่อไป หากเกิน3ามชั่วโมงแล้วผู้ป่วยควรได้รับการรักษาในหอผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเพื่ออะไรเหรอคะทำการรักษาด้วยวิธีการที่เหมาะสมต่อผู้ป่วยมากที่สุดได้แก่รักษาโดยการให้ยาบางประเภทเพื่อให้เซลล์สมองเสียน้อยที่สุดโดยระยะแรกๆควรจะดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองตีตันอย่างใกล้ชิดเพื่อสังเกตอาการแทรกซ้อนบํบาบัดจากโรคอื่นๆของผู้ป่วยเช่น โรคเบาหวานความดันสูงโรคไตปอดบวมกลืนลำบากเป็นต้นหรือในกรณีที่เราใช้กายภาพบำบัดในกรณีที่เราต้องใช้กายภาพบำบัดในรายที่เป็นอัมพาตไม่ว่าจะเป็นการฝึกยืนเดินการฝึกกลืนในรายที่สึมเศร้าเป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้ป่วยที่เป็นโรคอัมพาตมัจะให้การรักษาโดยใช้ิีบำบัดร,ร่วมด้วยผู้ป่วยควรได้รับการฟื้นสูงมากที่สุด เคยมีเคสตัวอ,อย่างที่บอกเลยพอเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล็ก,กบางครั้งมีอาการชาหรือผิดปกติบางครั้งญาติไม่รู้ไม่ได้ส่งไปตรวจไปรักษาพี่ปราณเน้นแลยย้ำเลยถ้าใครมีอาการผิดปกติเช่นตื่นมาเดินเซกร้างมือหรือรู้สึกชาหน้าใบหน้ารีบไปโรงพยาบาลนั่นคือเราอาจจะมีอาการโรคหลอดเลือดสมองแล้วการป้องกันจะทําอย่างไรมาฟังกันเลยการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองหนึ่งตรวจวัดกวามดันโลหิตอย่างน้อยปีละสองครั้ง ถ้ามีความดันโลหิตสูงต้องควบคุมให้อยู่ในระดับปกติ 2. ง,งดสุบบุหรีเพราะบรี่มีผลต่อการเกาะกลุ่มของเก็ดเลือดการแข็งตัวของเลือดหลอดเลือดแข็งและติดง่ายขึ้น 3. ควบคุมระดับน้ําตาลในเลือดให้อยู่ในระดับปกติ 4. ออกกําลังกายอย่างถูกวิธีเหมาะสมกับสภาพร่างกายเพศและวัยอย่างน้อยสัปดาห์ละ3าวันวันละ30สบนาที5เราต้องงด อาหารเค็มอาหารที่มีไขมันหรือคอเลสเตอรอลสูง 6. งดเครื่อง,งด,ดื่มที่มีแอลกอฮอล์เจ็ดทำจิตใจให้แจ่มใสหลีกเลี่ยงความเครียดพักผ่อนให้เพียงพอ 8. ควรตรวจสุขภาพร่างกายจากแพทย์เป็นประจำทุกปีถ้ามีภาวะโรคหัวใจภาวะไขมันในเลือดสูงก็ต้องรีบรักษาถึงตอนนี้แนละ้วทุกคนคงเข้าใจในเรื่อง5สัญญาณอันตรายของโรคหลอดเลือดสมองเพราะฉะนั้นเลยดูแลสุขภาพ แชร์ข <Share, S 2> ้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งด <iałem S 2> <ๆ>ีๆกันเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปราเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพจ Healthy Fish บ y พี่ปราแล้วเราจะได้รับข้อมูลดีๆกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สงยุคุณภาพผู้สูงใบคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเด่นพี่ปลาเชื่อพี่ปลานะคะ